สวัสดีครับมื้อนี้วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel กับมีแนวทางว่าฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับ อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้แน่นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาแนวทางดีๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับ ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel ก็เป็นช่องหาแนวทางมาฝากทุกท่านนะครับ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับ มาเบิ่งกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เป็นเลขประจำวัน เลขประจำวันศุกร์นะครับ งวดนี้วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพิ่นออกวันศุกร์ วันศุกร์นะครับ ก็จะมี หก สาม ศูนย์ เจ็ด สี่ แปด หนึ่ง งวดที่แล้ว หกอยู่กลางนะครับ ดอกจันหก เข้าตัวหนึ่งครับ เข้าตัวเดียว งวดนี้มี หก สาม ศูนย์ เจ็ด สี่ แปด หนึ่ง แคปหน้าจอเลยครับ เบิ่งดอกจันไว้ก็ได้ครับ มีหกกับเจ็ด ดอกจัน โอเคครับ <coughs> ต่อไปเลขอาจารย์ชายนะครับ เลขอาจารย์ชาย เลขอาจารย์ชายนะครับ ให้วิ่งบนล่าง เก้า กับ ห้า สองตัวบนล่างนะครับ สองตัวบนล่างให้ เก้าสอง เก้าสาม ห้าหนึ่ง ห้าหก สามตัวบนให้ สี่เก้าสาม แปดห้าหนึ่ง ศูนย์เก้าสอง ศูนย์เก้าหก ศูนย์เก้าห้า นี่นะครับ เลขอาจารย์ชาย งวดที่แล้วก็เข้า เข้าวิ่งนะครับ เลขอาจารย์ชาย แคปหน้าจอครับโอเค ไปกันต่อเลยครับ เลขอาจารย์เสงี่ยมนะครับ เลขอาจารย์เสงี่ยม นี่ครับ ตารางมี หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด งวดที่แล้วก็เข้านะครับ มีเหมือนกันไหม เลขอาจารย์เสงี่ยม นี่นะครับ หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด เหมือนกันเลขประจำวันนะครับ <coughs> ขอโทษนะครับ สองตัวบนให้ เจ็ดหนึ่ง สองตัวบนให้ เจ็ดหนึ่ง นะครับ ล่างวิ่งห้า ล่างวิ่งห้าตัวเดียวนะครับ สองตัวล่างให้ แปดห้า ห้าแปด เน้นไปที่ แปดห้า นะครับ แคปหน้าจอเลยครับ <coughs> อาจารย์เสงี่ยม มาต่ออาจารย์หลงนะครับ อาจารย์หลง ให้วิ่งบนสามกับห้า สามกับห้า สองตัวบนให้สามแปด สามหนึ่ง สามเจ็ด ห้าแปด ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด เน้นไปที่สามนะครับ วิ่งบนสาม เน้นไปที่สาม แคปหน้าจอก่อนครับ อาจารย์หลงนะครับ เลขอาจารย์พีงวดที่แล้วเข้าหกสี่ตรงๆนะครับ งวดนี้มาบนเด่น สี่กับห้า สี่กับห้านะครับ สองตัวบน ซื้อบนล่างไว้เลยนะครับ ซื้อบนล่างได้เลยนะครับ บนล่าง สองตัวบนให้สี่สอง สี่สาม ห้าสอง ห้าสาม เน้นตัวเด่น ตัวเด่นที่ห้านะครับ แล้วก็เน้น เน้น ห้าสอง ห้าสาม นะครับ สองตัว ชุดสองตัว แคปหน้าจอนะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง ขอโทษนะครับ หาแคปหน้าจอใหม่ครับ อาจารย์พี อาจารย์พีบนเด่นสี่กับห้า สองตัวบนสี่ สอง สี่ สาม ห้า สอง ห้า สาม นะครับ ต่อไป เลขดับนะครับ มาดูเลขดับ ดับบนหลักหน่วยกับหลักสิบมีศูนย์ ดับบนศูนย์นะครับ ดับเจ็ดหลักสิบ ศูนย์หลักหน่วยก็เหมือนกันนะครับ ก็คือ ศูนย์นี่ดับทั้งหน่วยทั้งสิบนะครับ แต่หลักร้อยน่าจะมาได้ หนึ่งดับทุกหลัก หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ดับหมดนะครับ หนึ่ง ส่วนดับล่างมีหกกับเก้า เก้าล่างไม่มาแล้วนะครับ หกกับเก้าไม่มา แคปหน้าจอไว้ดูนะครับ เพื่อ สิตัดออกได้นะครับ มาเบิ่งกันครับผู้ใดดับแน่มีบอ ล่างหกกับเก้า หกกับเก้าก็มีเก้ากับห้านี้ไม่มาแล้วนะครับ ศูนย์ ศูนย์บนหลักหน่วยไม่มีนะครับไม่ หลักสิบหลักหน่วยกับเจ็ด แต่ส่วนมากจะเน้นไปที่ห้านะครับ นี่ ห้า ห้าเหมือนกันนะครับ วิ่งบนล่างห้า สองอาจารย์นี้ ห้าห้า แต่เป็นแปดห้านะครับ แปดห้าหนึ่ง อันนี้ก็ห้าเหมือนกัน ห้าแต่อาจารย์หลงนี้เน้นไปที่สาม แต่มีห้านะครับ ห้าแปด ห้าแปดห้าหนึ่ง มีนะครับ อาจารย์หลง เลขอาจารย์พีเน้นไปที่ห้าเหมือนกัน ห้าสองห้าสาม ห้าสองห้าสาม มีไหมครับห้าสองห้าสามไม่มีนะครับ เลขดับ ดับบนล่างเลขห้าไม่มีห้าสองห้าสามไม่มีนะครับ เลขอาจารย์พี เน้นไปที่ห้า เลขประจำวัน ของอาจารย์พีแม่นมากนะครับ อ่า ช่องน้องพิงค์น้องเพลง Channel ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามสนับสนุน อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อ เป็นกำลังใจในการหาแนวทางดีๆมาฝากทุกท่านนะครับอย่าลืมเด้อครับกดแชร์ให้ผมแน่เพื่อเป็นกำลังใจ ก็ขอให้ทุกคน สุขภาพแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมาร่ำรวยเด้อครับสวัสดีครับ